12น้ำล่องลังไหลข้าฝากหัวใจไว้ใน กระทงข้าน้อยมีเจตจำนงจะลอยกระทงเสียงทายให้พระพายช่วยพาเสียง
ยืนยันด้วยโชว์ในสารพันลั่นทุ่งบางเขนว่าสุขภาพเต็มร้อยแล้วจริงๆครับ หลังจากสดใสรุ่งโพธิ์ทอง ปล่อยให้หลายคนเป็นห่วงจากอาการวูบจนหมดสติ และมีอาการหลงลืมชั่วขณะ จนทำเอาแฟนๆใจหายว่ายังร้องเพลงได้หรือเปล่า คอนเฟิร์มเลยว่าได้แน่นอน 100% ครับ เพราะที่ป่วยตอนนั้นคุณหมอวินิจฉัยแล้วว่ามาจากการพักผ่อนน้อย ด้วยในวัย 70 ปียังรับงานและเรียนต่อแบบไม่มีพัก
เพียงพระจงช่วยหากไม่สวยขอให้ใจซื่อหญิงนั้น
ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเลยทำเอาช่วงนี้หลายคนไม่กล้าจ้างงานครับ กลัวอาสดใสร่างกายไม่ไหว สิ่งที่อาสดใสทำตอนนี้เลยก็คือการกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้น หลังจากที่ละเลยมานาน ทั้งเรื่องของอาหารการกินและการออกกำลังกาย ที่บอกตรงๆว่าไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต
ให้พระพายช่วยพา เสียงรัก
ไม่เป็นอะไรเลยแต่ว่าพักผ่อนน้อย อันนี้สำคัญที่สุด อย่าโหมงานเกินไปตอนนี้อายุก็เยอะแล้วให้พักผ่อนบ้างออกกำลังกายเลย
แต่ก่อนล่ะฮะ แต่ก่อนไม่เลย
แต่ก่อนเป็นคนขี้เกียจมาก นี่ผมยกไอ้ลู่วิ่งมาไว้ข้างเตียงพอตื่นจากที่นอนก็พลิกตัวได้ก็เดิน <laughs> เดินแล้ววิ่งประมาณ15 นาที
กระทงน้อยลอยละล่องไป น้องจงตั้งใจ มาร่วมอธิษฐานคืนแสง
นอกจากสดใสรุ่งโพธิ์ทองจะมาอัปเดตอาการป่วยพร้อมกับขับขานบทเพลงและเล่าเรื่องราวในคืนวันลอยกระทงแล้ว ยังมีศิลปินรุ่นน้องอีก2คนมาเติมความสุขด้วยครับ ทั้งสุริยาชินพันธ์และสุริยาฟ้าปทุม รอเจอกันได้ในวันนี้บ่าย 3 โมงตรงที่สารพันลั่นทุ่งบางเขน
มองดูฟากฟ้า สุดตาไม่รู้ใคร เห็นหมู่ดวงดาวพร่างพราวระยิบพราว